เมื่อหลายจังหวัดในเขตภาคเหนือของประเทศไทย ถูกประกาศให้เป็นเขตพิบัติภัยแล้งนำพาปัญหาในด้านชีวิตความเป็นอยู่ เศรษฐกิจสังคม และอาจลุกลามสู่ปัญหาด้านความมั่นคง อันเนื่องจากเป็นพื้นที่ชายแดน กองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้วางยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ภาคเหนือ เพื่อขจัดปัญหาภัยแล้งได้อย่างยั่งยืน โดยทุกหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ของสำนักงานพัฒนาภาค 3 ได้ดำเนินการนำรถเคลื่อนที่ออกช่วยเหลือ แจกจ่ายน้ำดื่มน้ำใช้แก่ราษฎรอย่างเร่งด่วน เพื่อแก้ปัญหาในสถานการณ์ฉุกเฉิน มีการดำเนินการในระยะกลางโดยการขุดสระเก็บน้ำในพื้นที่ต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ และระยะยาวที่ได้นำแนวทางการทำฝาย หรือทำนบกั้นน้ำตามแบบที่ประสบความสำเร็จในการดูดซับสร้างพื้นที่ชุ่มน้ำเก็บกักน้ำไว้ให้เกษตรกรได้ใช้ในระยะยาว หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 สำนักงานพัฒนาภาค 3 ได้สานต่อการดำเนินการก่อสร้างทำนบกั้นน้ำพร้อมอาคารสลายพลังน้ำในพื้นที่ตำบลมหาวัน อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ทำนบมีขนาดของสันทำนบกว้าง 4 เมตร สูง 4 เมตร แล้วก็ยาว 40 เมตรนะครับ ก็จะมีพื้นที่กักเก็บน้ำนะครับ ไว้ใช้ในหน้าแล้งได้ประมาณ 20,000 ลูกบาศก์เมตร ถ้าเปรียบเทียบเป็นปริมาณน้ำ ก็จะได้เป็นปริมาณน้ำที่ โดยประมาณ 20 ล้านลิตรนะครับ
พลเอกสมหมายเก่าตีระ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ทำการส่งมอบทำนบแห่งแรกในจังหวัดตาก ให้แก่ราษฎร ผ่านนายสุริยะประสาทบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เพื่อให้เกษตรกรได้ใช้ประโยชน์ต่อไป และจากการดำเนินการทั้งหมดในพื้นที่จังหวัดตากของนพก33 ทำให้สามารถเก็บกักน้ำให้ราษฎรในพื้นที่ได้ใช้มากกว่า 50 ล้านลิตร ซึ่งส่งผลต่อการขจัดปัญหาภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดตาก และเมื่อดำเนินการในทั่วภาคเหนือ จึงสามารถขจัดปัญหาภัยแล้งทั้งในปัจจุบันและอนาคตได้อย่างยั่งยืน
ปัญหาเรื่องภัยแล้งก็พยายามช่วยเหลือให้ ลดน้อยลง แล้วก็มีทั้งการแก้ไขระยะสั้นระยะยาวนะครับ และก็การทำฝายครั้งนี้ก็นับเป็นจุดเริ่มต้น เราจะทำฝายแบบนี้นะครับ ในทุกๆพื้นที่ก็จะกักเก็บน้ำได้ ก็จะเป็นแบบ ถาวรนะครับ แก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนต่อไป